มอไซค์3คันผมด้วย4คันแล้วตัวบะ
สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าก็จะมานำเสนอนะคะ แว่น เป็นโพลาไรซ์นะคะ ตัดแสงนะคะ มีเลนส์สีเทานะคะ ประหลอดม่วงประหลอดแดงนะคะ by Cu2 นะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล่องแล้วก็มีผ้าเช็ดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะคะตัวนี้จะเรียกว่าเลนส์เทานะคะ ใส่ออกมาเนี่ยก็เป็นโพลาไรซ์นะคะ ตัดแสงปกตินะคะ เลนส์ด้านหน้าจะเป็นสีเทาค่ะ ตัวนี้นะคะ รีวิวจากคนไม่มีดั้งนะจ๊ะ อันนี้สีเทาเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ ตัวนี้สีเทา แล้วก็ในกลุ่มตระกูลเดียวกันนะคะ มันก็คือมีลักษณะที่เป็นหน้าใหญ่นะคะ ปิดแสงที่หางตานะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่าง แล้วก็มีตัวระบายอากาศนะคะ ตัวนี้จะเป็นประหลอดแดงนะคะ ประหลอดแดง มองจากด้านนอกมาคือเป็นประหลอดแดงเหลือบๆนะคะ แต่ถ้าเรามองจาก เป็นคนใส่อะนะคะ ก็จะเป็น เลนส์ปกตินะคะโพลาไรซ์ค่ะ ไม่ อันนี้ก็จะไม่มัวตานะคะ ใส่แล้วดูดีแล้วเท่แล้วก็มองเห็นปลาได้ชัดด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นประหลอดม่วงค่ะ ตัวนี้ก็จะมีกล่องแล้วก็มีผ้าเช็ดให้เหมือนกันนะคะ แบรนด์ Cu2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลย เวลาสั่งก็บอกได้นะคะว่าเลนส์สีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ต้องรอนาน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ 450 นะคะ ปลายทาง สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ ขายดีค่ะ ตัวนี้ ปิดแสงที่หางตานะคะ เราจะใส่หมวกหรือใส่ผ้าบัฟก็ได้หรือไม่ได้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันปิดหางตาให้เราด้วยอยู่แล้ว โอเค สนใจก็ทักมานะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ต้องรอนาน ขอบคุณค่ะ